ตกลงแล้วนิติธรรมที่อยู่ในนโยบายเร่งด่วนที่ท่านจะฟื้นฟูหน้าตามันเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วนายกรัฐมนตรีไม่ต้องมาตอบนะคะว่านี่ไงก็รัฐบาลใหม่ให้ความสำคัญกำลังศึกษาการออกพรบนิรโทษกรรมอยู่ข้อนี้พวกเราทุกคนในที่นี้ทราบกันดีอยู่แล้วค่ะถ้าจะตอบแค่นี้อย่าเสียเวลาลุกขึ้นมาตอบแน่นอนมันใช้เวลาปัจจุบันยังอยู่เพียงในชั้นกรรมาธิการด้วยซ้ำเราพร้อมสนับสนุนเต็มที่จริงๆเรารวมกันสองฝั่งก็เกินเสียงของสภาแล้วแต่สิ่งที่ฉันได้อภิปรายวันนี้คือท่านไม่ต้องรอช่องทางนั้นเลยดิฉันไม่ได้บอกให้ท่านนายกทำอะไรที่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินไม่ได้ขอให้ท่านไม่บังคับใช้กฎหมายดิฉันมาบอกว่าท่านทำในสิ่งปกติที่เป็นธรรมดาเป็นสากลแบบที่ท่านเคยสัญญาไว้กับประชาชนได้คือการขอให้นายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำรัฐบาลใช้อำนาจของฝ่ายบริหารเพื่อปรับปรุงกระบวนการยุติธรรมในขอบเขตที่ท่านทำได้ ข้อเสนอข้อแรกค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องมีนโยบายไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นด่านแรกของกระบวนการยุติธรรมรวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายมั่นฝ่ายความมั่นคงว่าการคุกคามประชาชนต้องไม่มีการกลั่นกรองคดีต้องเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องไม่ปล่อยให้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันมั่วหรือยัดข้อหาที่รุนแรงเกินจริงไม่ได้สัดส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเคารพสิทธิในกระบวนการยุติธรรมคืนสิทธิในการประกันตัวให้ตั้งแต่ชั้นตำรวจ และในฐานะฝ่ายบริหารค่ะท่านมีนโยบายไม่ใช่เฉพาะแค่ในชั้นตำรวจเท่านั้นนะคะ ข้อเสนอข้อที่สองในชั้นอัยการท่านก็ทำได้สามารถมีนโยบายได้ย้ำตรงนี้นะคะว่าดิฉันไม่ได้บอกให้ท่านไปแทรกแซงอำนาจอัยการดิฉันเข้าใจบทบาทของการแบ่งแยกอำนาจดี แต่ในชั้นอัยการมันมีระเบียบข้อนี้อยู่อาศัยระเบียบสำนักงานอัยการสูงสุดว่าด้วยการสั่งคดีอาญาที่จะไม่เป็นประโยชน์แก่สาธารณชนหรือจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศฉบับที่สองปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดในข้อที่เจ็ดวางหลักไว้ว่า ในกรณีที่พนักงานอัยการเห็นว่าการสั่งฟ้องคดีจะมีผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศให้พนักงานอัยการพิจารณาโดยแสดงเหตุผลอันสมควรประกอบโดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งมีระบุไว้ในอนุที่สี่ค่ะคือ เหตุผลตามความเห็นของรัฐบาลโดยมติคณะรัฐมนตรีถึงผลกระทบต่อความปลอดภัยหรือความมั่นคงของชาติหรือต่อผลประโยชน์อันสำคัญของประเทศ ซึ่งในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาคณะประธานก็เคยมีการใช้ระเบียบข้อนี้ในการถอนฟ้องหรือการสั่งไม่ฟ้องในคดีความมั่นคงต่างๆมาแล้วในระเบียบก็บอกว่าถ้าเป็นคดีความมั่นคงรัฐบาลออกแนวนโยบายได้อัยการสามารถใช้ช่องทางนี้ได้ หรือแม้กระทั่งในชั้นศาล ดิฉันเสนอว่าถ้านโยถ้ารัฐบาลมีนโยบายที่ชัดเจนเรื่องนี้เพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อยุติความขัดแย้งก็เชื่อว่ามันจะมีส่วนที่ทำให้ฝ่ายตุลาการสามารถพิจารณาคดีที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถูกดำเนินคดีทางการเมืองได้ค่ะ ดิฉันยังจำได้ดีในสัมภาษณ์ของท่านนายกเศรษฐาพร้อมกันกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยมีบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดไว้ว่าหากเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะขอความเมตตาต่อศาลว่ามีน้องๆและผู้เห็นต่างทางการเมืองหลายคนติดอยู่ในนั้นขอให้มีการปล่อยตัว นั่นแปลว่าอะไรท่านประธานแปลว่าท่านทราบดีว่ามีช่องทางที่ฝ่ายบริหารจะประสานความร่วมมือหารือกับทุกภาคส่วนในกระบวนการยุติธรรมตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดมาถึงรัฐบาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้แสดงให้เห็นว่าตัวเลขของนักโทษทางการเมืองจะเปลี่ยนไปตามนโยบายของรัฐบาลดิฉันยืนยันว่าคดีการเมืองคือคดีนโยบายไม่ใช่เรื่องการบังคับใช้กฎหมายที่เป็นปกติไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมที่เป็นปกติแต่มันเป็นผลจากนโยบายการเมืองของรัฐบาล ดิฉันเน้นย้ำตรงนี้ว่าหากรัฐบาลมี มีความจริงจังมีความจริงใจมีเป้าหมายที่จะแก้ไขปัญหาความขัดแย้งรุนแรงที่สะสมในสังคมมานานจริงๆท่านต้องสร้างจุดเปลี่ยนท่านต้องออกนโยบายที่เป็นรูปธรรมซึ่งท่านทำได้เลยทำทันทีทำวันนี้ได้ไม่จำเป็นต้องรออะไรจริงๆท่านทำได้ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนี้แล้วด้วยซ้ำแต่ท่านไม่ทำสรุปแล้วรัฐบาลท่านอำนวยความยุติธรรมเพื่อใครคะทำไมไม่รีบฟื้นคืนความยุติธรรมให้ประชาชน ในที่สุดแล้วการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อสลายความขัดแย้งครั้งนี้คือการสลายขั้วผู้มีอำนาจเดิมทั้งสองฝั่งให้มารวมกันตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจอำนวยความยุติธรรมเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณีเฉพาะบุคคลทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ